ยันประเทศไทยนะครับบั้งที่หนึ่งนะครับ
สัญญาณทุ่มมาพอสัญญาณทุ่มมา อาจารย์สร้างคุณมาแฝงมาแถมละสัญญาณทุ่มมาเลย ธงแดงลงธงเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงานคุณครูสาริตากลุ่มสุวรรณยันประเทศไทยจงโชคดี 3 2 1ไป
ไปได้
มีเสียวพ่อจ๋าแม่จ๋าไปได้นะครับ มีเสียวแต่กะไปได้นะครับ งอกงากงอกงากแนวมาเมืองพีเมืองนองแล้วก็ไปดีกว่า
โอ้ทีรีนะครับบังนี่ยันประเทศไทย
พี่รุ่น
ขึ้นงามกว่า หลายบัง
โน้มตัวพลังเมฆอีกแล้ว โน้มตัวขอหลังเมฆ
โอ้
พอล่างๆเบรกเรียบร้อย ติดแล้ว
ขึ้นงามแห้งบังนี่ ตอนเมฆต่ำเริ่มมาบังแล้วนะ
ช่วง 55นะครับช่วงเบรก พอล่าง
ยันประเทศไทยนะครับ300ผ่านไปแล้ว
มา หน่อย
4แล้ว พอแล้วนี่
นี่ออกมา
ใต้
330 พันบาท นี่เงินมาพ่อมา ลงบอกไก่พี่ไก่น้อง340 พันบาท
340แล้วนะครับอันนี้ยันประเทศไทยนะครับ
ความเอาไปสุดยอดเลยครับ ออกก่อนที่มันบังนะนี่ก็ค่อยมายันประเทศไทย เอาคุยกันฟังต่อไปนะครับคุยกันรอเด้อ360 พันบาท
ยันประเทศไทยนะครับ
แท็กซี่ทุกบังเลยเนาะ พี่น้องก็ยิ้มแย้มแจ่มใส พุทธกระบอกกันจะเป็นยังไง380 พันบาท
380ผ่านไปนะครับ
ใส่จังหวะสี่ตามเด้อมันออกไปบังนะครับเนี่ย
ก็ตามระยะนะ
หลับลงไปครับ สุดท้าย ตึงพี่น้องครับขอบคุณคุณผู้สาริตาครับคุณสุวรรณครับยันประเทศไทยครับ395
395นะครับยันประเทศไทยนะครับ